อร่อยsoiแตก
สวัสดีค่ะอร่อยซอยแตก
สวัสดีค่ะอร่อยซอยแตก
วันนี้พามาที่ฮอกวอตส์
ไม่ใช่พี่นกเราอยู่ที่ร้าน
อะไร
The Animal Cafe ค่ะ
อ้าวเหรอ นึกว่าใช่
ใช่
มีนกฮูกด้วยอ่ะ
ไม่ใช่
ไปไปดูนกฮูกกัน ไปดูนกฮูกกัน
ใช่
ไปดูนกฮูกกัน เดี๋ยวเราไปเดินดูรอบๆกันค่ะ อุ๊ย อุ๊ย นั่นไง เจอแล้วแขกรับเชิญของเราพิธีกรรับเชิญ นี่นั่งเล่นอยู่ เดี๋ยวเราเข้าไปกันข้างในกัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่เรานั่งคุยกันเลยนะเนี่ยวันนี้ นี่
อันนี้
นี่แมวหรืออะไรอะ
แมวค่ะ
โอ้ยไม่
อันนี้เป็นสายพันธุ์คาราเคิลค่ะ
พันอะไรนะ
พันธุ์คาราเคิลค่ะ
คาราโค นี่ถ้าพี่อยากจะแบบอุ้มแมวพวกนี้กลับบ้านเนี่ยเขาขายไหมอ่ะ
อืมประมาณสองแสนห้าสองแสนห้าค่ะ
อุ้ย ตายละไม่ไม่อุ้มกลับไปแล้วค่ะให้อยู่ตรงนี้ค่ะอยู่ตรงนี้ดีแล้วนะลูกนะ
อย่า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 ไปนี่เขาเลยค่ะ
นี่ คุณ
แก๊ปครับผม
คุณแก๊ปโหคุณแก๊ปดูแล
อ๋อ
เราเป็นเจ้าของร้านด้วยครับ
สัตว์ อ้าวสวัสดีค่ะคุณแก๊ปค่ะ ดีเลยวันนี้เราจะได้ถามเลยนะว่าสัตว์เนี่ยมี ในร้านเนี่ยมีอะไรบ้าง
สังสังเกตไหมคะพี่นุกว่าเจ้าของร้านเดี๋ยวนี้หน้าตาดีทุกคนเลย
อะไร อีกละอันนี้ไม่ได้อวย
ไม่ได้เลือกไม่ได้เลือกเจ้าของร้านนะคะ เลือกร้าน อุ้ยพันอะไรคะเนี่ย
อุ้ย กระโดดสูงเลยอะ
อันนี้เป็น Serval Cat ครับผม เป็นแมวสายพันธุ์ที่ขายาวที่สุดในโลกตามสรีระ
คุณแก๊ป
อันนี้เขาประมาณ สิบเดือน
อุ้ยนี่สิบเดือน
ถ้าโตเต็มที่เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ เดือน
อุ้ยสวยอ่ะลาย
โตเต็มที่ใหญ่ ใหญ่จะอยู่ประมาณ ยี่สิบ กิโลครับ
อ่ะมาถึงแล้วน้องครีมวันนี้
ค่ะ
มีเมนูอะไรแนะนำอ่ะ
อื
อืม
มีซีซ่าสลัดค่ะ
อืม
นี่สปาเกตตี้ rainbow
มี มีหน้าเราหุ่นผอมเพรียวอย่างเงี้ยทานซีซ่าสลัดนั่นเองอ่ะแล้วมีเมนูไหนอีกอ่ะ
ใช่ค่ะ น่าจะให้เจ้าของร้านมาแนะนำดีกว่า
โอ้โหนี่เรียกเจ้าของร้านสวัสดีค่ะคุณเต้คะ
สวัสดีครับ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  สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณเต้ขาเชิญนั่งเลยค่ะคุณเต้แนะนำหน่อยสิว่ามีอะไรบ้างอ่ะ
ขอบคุณ เออเมื่อกี้ที่น้องน้องบอกก็คือถูกทุกอย่างเลยนะที่แบบพอจะมีชื่อที่นี่นะฮะ
อืม
แล้วก็จะมีพวกขนมด้วย
อืม ว้า
แล้วก็เป็นน้ำต่างๆ
ว
น้ำแบบพวกสมูทตี้ก็เดี๋ยวเราแต่สั่งเลย
อ๋อสมูท
นะครับ
ใจดีด้วย
ตี้
ครับ
แหมครีมไม่รักษาหุ่นแล้วเหรอ
ได้ครับ
ถ้าจะติดใจค่ะร้านนี้อร่อย
ถามนิดนึงว่าทำไมต้องเป็น The Animal คะ
ผมก็มีมีเพื่อนเป็นกลุ่มนะครับ คือมีคุณแก๊ป คุณแก๊ปเนี่ยเป็นหุ้นหุ้นใหญ่ แล้วก็เขาจะเลี้ยงสัตว์พวกนี้อยู่แล้วจะเลี้ยงแมวป่าเลี้ยงเลี้ยงสัตว์แปลกๆมากมายในที่บ้านเขาอะนะครับเขาก็เลยเกิดไอเดียว่าเออเฮ้ยเราน่าจะมาเปิดคาเฟ่นะ
อืม อืม
เพราะมันกำลังฮิตกันด้วย
อืม
แล้วก็ประเทศไทยยังไม่มีมีน้อยมาก
อืม อืม
เรียกว่ามีไม่กี่ที่ในโลกดีกว่า
ค่ะดูที่ร้านยังยังว่างอยู่นะคะรับรับหนูไปเลี้ยงอีกสักตัวไหมคะเป็นนางแมว
ครับ จ้างไม่ไหวจ้างไม่ไหว
ว่าพี่เดียเป็นพิธีกรคู่พี่นุกโอเค
หิวแล้วเนี่ยหิวยัง
หิวตั้งแต่เดินเข้ามาในร้านนี้เลยค่ะ
เดี๋ยวเราต้อง มาดูว่าเมนูพิเศษที่คุณเต้จัดให้เนี่ยมีอะไรบ้างคุณเต้ค่ะ
ครับ ครับผม
ไวนิดนึงนะ
จัดเลยเฮ้ยเร็วเฮ้ยเร็ว
ลูก สักครู่อ่ะ มาแล้วเมนูที่หนูแนะนำมีอะไรมีซีซ่าสลัด
ใช่
อันนี้อันนี้อะไรเอ่ย
ค่ะ
อันนี้จะเป็นไก่เขย่าใช่ไหม
ใช่ค่ะแกะ
ไก่เขย่าเขย่าไง
หรอทานแล้วมันต้องเขย่าป่ะเขย่า
ใช่ค่ะทานแล้วท้องจะเขย่าแบบมันจะเป็น
เขย่าไง
ยังไงอะดิ้นยังไงเขย่ายังไงอ๋อ
ใช่มันจะดิ้นอย่างนี้
เอ่ออันนี้อะไรนะสเต็กหมู
เป็น pork chop ครับ
อ๋อต้องเป็น
อ๋อ
ก็คือสเต็กหมูใช
พูดภาษาอังกฤษไงจะดูดีค่ะแล้วก็อันนี้เป็น
่
อะไรนะ
สปาเกตตี้ rainbow ครับคือแปลเป็นไทยจะเป็นสปาเกตตี้สีรุ้งแต่ว่ามีประมาณแค่สามสีเท่านั้นแหละ
มัน ดูกลืนน้ำลาย อ๋อก็ให้มันดูแบบเรนโบว์
เออ
เอาเป็นว่า
ไป
ใช่
ลุงเอาเป็นว่าลุง
ปล่อยผ่านไปแล้วกันนะฮะ
อืมปล่อยผ่านปล่อยผ่านไหนๆก็ไหนๆละเริ่มจากสลัดก่อนเลยดีไหม
ใช่ค่ะครีมเปิดก่อนละกันค่ะ
เปิดก่อนเลยอ่ะรีวิวเลย
ดีเลยฮะ
มาน้องครีมจัดเลย
อืมมากินบ่อยแล้วค่ะอยากให้พี่นุกลองชิมบ้าง
นั่นไงเอาแล้วนะ
ขอดีๆนะครับพี่
จะบอกว่าตัวผักเนี่ย กรอบเลยนะน้ำสลัดเนี่ยคุณเต้ใช้น้ำซอสของอะไรอ่ะอันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไร
เอ่อเป็นซีซ่าสลัดครับน่าจะปรุงเองนะ
รสชาติเนี่ยกลมกล่อมค่ะแล้วก็ผักเนี่ยสดคือทุกอย่างเนี่ยมันกรอบหมดเวลาทานเข้าไปแล้วมันก็ได้รสชาติกลมกล่อมค่ะจบปะ
อันนี้อะไรนะครับน้องครีม
อืม
อันนี้เป็นสปาเกตตี้ rainbow ค่ะ
อ่าจำได้จำได้
อันนี้อันกินชิมอันนี้ก่อนเลยฮะ
อุ้ยจะดีเหรอคะทานไม่ได้ค่ะ
เอาเดี๋ยวนี้พี่เดียนิยมแท้ไม้แล้วเหรอคะ
ให้ทายว่าพี่จะทานอะไรก่อน
ต้องทานสปาเกตตี้
หอย
อ้าว
rainbow แน่ๆ
ใช่ไหม
เอ๊ะคุณเต้
เอาเหรอ
รู้ด้วย
ก็เห็นคุณเลงอยู่
หอยใหญ่มากค่ะ
เป็นไง พี่
วิกลิ่นหอมมาถึงนี่เลย
แน่
ไม่นี่เน้นหอยหรือเน้นเส้นเนี่ย
นะ บำรุงค่ะบำรุง หอยตัวใหญ่มากเบ้อเริ่มเลย
เฮ้ยหยุดหยุดหยุดเดีย
อ่ะ
นี่สีผสมอาหารหรือเปล่าคะคุณเต้
สีย้อมผ้าสีย้อมผ้าครับเฮ้ย
อ้าว
ไม่ใช่ไม่ใช่สีผสมอาหาร
อ้าว อ๋อ
ปลอดภัยกินได้ อืม
อื
อืม
มปากกว้างจริงนะคิมเนาะ
ใช่ค่ะ
ชอบชอบกินคำใหญ่ๆส่วนมากผู้หญิงจะกินคำเล็กๆกันนะ
เอาคุณเต้ นี่ไม่ใช่ผู้หญิงนะเนี่ย
ไม่อันนี้คือเจ๋งไงไม่ต้องเก๊กไงคือแบบไม่เก๊กคือแบบเต็มเต็ม
เอา คุณเต้มองออกแล้ว
inner inner
อุ้ยอร่อยมากเลยค่ะหอยสดกินกับเส้น
อุ้ย
สีย้อมผ้าเอาไม่ใช่
ไม่ใช่
ผสมอาหาร
ไม่ได้
ครับผสมอาหารครับ
มันแนะนำเลยสปาเกตตี้ rainbow
โอ้โห
โอ้มา
อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยเลยใช่ไหมนี่อ่ะน้องครีมเดี๋ยวถึงคิวน้องครีมนะต้องทานเองบ้างแล้วนะ
ต่อไปเลย อ่าใช่
หนูขอเรื่องนี้
อ่ะ
น้องครีมจะหานะฮะไม่ต้องเดี๋ยวผมจัดการให้
โอ
นั่นไงสุภาพบุรุษ
้
คือปกติไม่เคยตักอาหารให้สาวๆที่ไหนนะ
จริงๆเลยอ่ะ
ตายแล้ว เออไม่ใช่ไม่ใช่
มือสั่นมือสั่น
อันนี้นี่เต็มใจใช่ไหมคะ
โอ้
ตื่นเต้นไงครับเจอสาว
โอ้โห
โอ้ตายแล้ว
สวย
น่ารัก
จิ้มซอสด้วย
อืม เป็นไง
เป็นไงคะ
เนื้อค่ะมันกรอบนอกนุ่มในมากส่วนซอสนี่ก็อร่อยมากค่ะเข้ากับ
เป็น
ซอส
รสชาติเป็นยังไงบ้างคะซอส
ก็จะมีความเผ็ดๆนิดนึงค่ะ
อ๋อ
เป็นซอสเห็ด
เป็นซอสเห็ด
ใช่ครับเป็นซอสเห็ดผมว่าซอสเห็ดที่นี่อร่อยสุดเชื่อผมมองตาดูแบบ
อืม
ว่าอันนี้ไว้ใจได้ใช่ไหมคะ
ของจริง
นี่
โอ้
ของจริง
อืม
จริง
อืมแล้วไม่แต่งหน้าให้ผมเลยนะ ที่ซูมเข้าซะอืม
เดี๋ยวต่อไปเลยไหมต่อไปเลยไหม
ไปเมนูต่อไปเลย
ได้ค่ะเมนูต่อไปเลย
อืม
อันนี้เป็นอะไรคะ ไข่อะไรนะเขย่าเขย่า
เป็นไก่ ไก่เขย่าครับผม
ยังไงคะคุณเต้ไก่แล้วมันเขย่าไง
ขอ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 
บางทีผมก็อายเหมือนกันนะ ครับก็เป็นไก่เขย่าคลุกกับ พริกปาปริก้านะครับก็เขย่าให้มันเข้ากันแล้วจะมี onion ring ด้วยอันนี้เป็นเมนูที่หนึ่งหนึ่งในเมนูที่ขายดีที่สุด
อืม
นะครับเพราะว่าเป็นง่ายด้วยแล้วก็เป็นเหมือนทานเล่น
มาไก่เขย่านะ อุ้ยเขย่าเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยพอยกมาแล้วเขย่าเลยเนี่ย
อันนี้แบบพาร์กินสัน
อืม อืม
หอมไหมเนี่ยค่ะ ตัวผงปาปริก้า
ไม่แห้งอ่ะ มันจะมีความชุ่มชื่นอยู่ในเนื้อไก่ด้วย
อ่า เนื้อแน่นๆแน่นๆหน่อย
อ้าวพิมพ์เป็นอะไรนี่
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ตอนนี้กำลังสตันกับความอร่อยอยู่ค่ะโอ้โห
อ๋อ
อร่อยมาก ขอเห็นหน้าแม่ครัวหน่อยค่ะ
ขนาดนั้นเลยอึ้ง แล้วพบกับรายการอร่อยซอยแตกนะคะ
อร่อยซอยแตก
ได้ทุกวันจันทร์นะคะ เวลาบ่ายสองโมงสิบห้านาทีค่ะ
ค่ะ แล้วก็สามารถติดตามได้ทางช่อง ที จี เอ็น ด้วยนะคะ ตอนเวลาบ่ายสองโมงค่ะ
อืม
แล้วก็ยังดูย้อนหลังได้ที่ช่อง ที วี ไฟว์ เอช ดี วัน ด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามกันนะคะ
ค่ะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย